สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bozzy Bozza นะคะ พี่บอสตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองร้านใหม่เนี่ย ยังไม่รู้ชื่อเลยเนี่ย
อยู่ที่ไหนก่อน
อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะ
เดอะมอลล์อะไร บางกะปิชื่อหม้อไฟหม้อไฟเอ็กซ์เพรส
เออหม้อไฟเอ็กเพรสเ
หม้อไฟอะไรไม่รู้ ชื่อร้านหม้อไฟอะเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวให้ดูร้านก่อนนะ ร้านสีส้มๆนะ อยู่ข้างๆฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ นี่นะคะ นี่ป้ายอย่างนี้เลยนะคะ ฉินนิงเปล่าไม่รู้หม้อไฟเนาะ นะคะ วันนี้นะคะก็มี3ราคาเนาะ3ราคา น้องมีเมนูไหมคะ ทำไมถึงเลือกร้านนี้คะพี่บอสวันนี้บอกหน่อย
วันนี้จะมากินถังหูลูก
<laughs> อยากมากินถังหูลู่ไม่ได้อยากมากินหม้อไฟละ
จะกินถังหูลูก
นะคะ ก็จะประมาณนี้ราคา298ก็จริงๆ298ก็ได้แล้วนะ แต่มันไม่มีถังหูลู่เราก็เลยขยับไป398จะมีเนื้อออสด้วยนะคะ
เออมันไม่ได้ถังหูลูก
เนื้อวัวนะ498หน้าตาแบบนี้แล้วก็698นะ ถ้าซื้อ อันที่แพงกว่าก็กินของอันที่ถูกกว่าได้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคเดี๋ยวไปลองกินกัน
ไปเลยค่ะ ไหนคะโต๊ะไหนดีคะ
เนี่ยเป็นบาร์เลยเลือกเอา
ใกล้ๆนี่ก็พอมั้งหรือไง
ด้านนี้ก็ได้
อันหน้าดีกว่าเนาะ
โอเคเดินออก
นี่ไหม3อุ๊ย
มันอะไรลอยผ่าน
ค่ะ ไหนขอไปใส่ถ่ายก่อนแล้วกัน อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นข้าวคลุกค่ะ
กินกับนมสดเหรอ
ข้าวเหรออ๋อแล้วอันนี้
ใช่เป็นข้าวคลุกสายลุงค่ะอันนี้เป็นมันโถค่ะ
มันโถเอากินกับนมนี่อันนี้เราอยากมากินอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทางฮูรุเป็นองุ่นเหรอ อ๋อ นึกว่าเป็นสตรอเบอรี่ ทางฮูรุเป็นองุ่นนะพี่เอไม่ใช่สตรอเบอรี่ นี่นะ โอเค
มีไส้ทุเรียนไส้อะไรด้วย
ไส้ทุเรียนสีอะไรอ่ะ จะได้ไม่หยิบ <laughs> ไส้ทุเรียนสี
ไส้ทุเรียน
ทุเรียนจะเป็นสีชมพูค่ะไส้เผือกจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อะไร อ๋อโอเค แล้วสีเหลืองไส้อะไร
อันนี้เป็นงาดำอันนี้เป็นโยเกิร์ตอันนี้เป็นนมสดค่ะ
งาดำ โยเกิร์ตโอเค ได้หมดยกเว้นสีชมพู เพราะว่าฉันไม่กิน
เอาไส้ทุเรียนให้ฉันด้วย
เอาใช่ไหมโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกินบ้างค่ะ น้ำจิ้มทำยังไงอะคะ น้ำจิ้มที่ต้องทำยังไง อ๋อ ที่ต้องทำเองใช่ไหม
สามารถให้พนักงานทำให้ก็ได้
ทำให้พี่หน่อยสิ ทำให้พี่2เลย
เออแกจะทำให้
ต้องการ 3เลยก็ได้
เป็น 398นะคะ
ค่ะ 398
398ก็ทานได้แดงกับเหลืองนะคะ
ครับผม
ได้พี่
แดงน้ำซุปได้เลยค่ะ
เรื่องน้ำซุปน้ำซุปก็อยู่ในนี้อยู่แล้วปะ
ไปเลือกน้ำซุป
โอเค
ได้คนละหนึ่งเหรอ
แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นสองช่องก็บวกเพิ่ม39 บาทถ้าช่องเดียวก็ไม่บวกเพิ่ม
อ๋อ โอเคเลือกน้ำซุปก่อนเดี๋ยวเราเลือกน้ำซุปกันก่อนแล้วกันเนาะ
เอาเป็นซุปอะไรดี
อันไหนที่แบบ
เสือร้องไห้
เขาจะมี เลือกน้ำซุปได้1แต่ถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มตังค์ได้นะคะ
ใช่
นะ สแกนเลยค่ะน้องการ
เติมตัง39 บาทใช่ไหม
นะอันนี้นะสแกนอันนี้นะคะแล้วก็สั่งได้เลย
เราก็มาดูเนื้อที่มันน่ากินอย่างเงี้ย
พี่บอสเอาหมูสามชั้นใช่ไหม
แล้วก็เนื้อเสือร้องไห้เนี่ย
เนื้อเสือร้องไห้นะโอเคเดี๋ยวให้ น้องการสแกนก่อน เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันเนอะน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มเราสามารถบอกให้น้องเขาจัดให้ได้นะคะถ้าเราทำไม่เป็นนะเหมือนเราเป็นต้นนะคะน้ำจิ้มหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย มีข้าวด้วยมีข้าวกระเทียมไหมคะ ไม่มีมีแต่ข้าวนะร้านก็สะอาดสะอ้านนะร้านสะอาดสะอ้านเลยนะคะแล้วก็มีจุดที่เป็น น้ำอัดลมนะกดได้เลยนะคะน้ำชาอยู่ด้านโน้นนะแล้วก็มีไอติมนะ มีไอติมด้วยโอ้ยไอติมน่ากินจัง ไอติมน่ากินไอติมน่ากินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้กินอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นถังหูลู่แต่เป็นองุ่นแต่องุ่นก็ดูดีอยู่นะพี่บอสอุ้ยโทษค่ะโทษค่ะ
แบบองุ่น อ๋อน้องเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว
นี่น้ำจิ้มน้องเขาปรุงมาให้เรียบร้อยขอบคุณค่ะได้ค่ะ
มีมะนาวบีบเพิ่มเปรี้ยว
พี่บอสกินเลยลืมบอกเขาว่าไม่เอากระเทียมคุณเมย์ไม่ชอบกระเทียมเอาเร็วเร็วเร็ว ลีลาอยู่ได้ เป็นไง สดชื่นชอบมากมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ลูกค้าโต๊ะที่ 42 ของคุณมาเสิร์ฟแล้วกรุณาหยิบอาหารด้วยนะคะ
โอ้ย เขามีมาส่งแบบนี้ด้วย อ๋อน้องทำให้หน่อยได้ไหมคะโอเค อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เลยนี้เลยค่ะนี่
ลูกค้าโต๊ะที่
ธรรมดาแล้วก็หม่าล่าฝั่งโน้น
42 อาหารของคุณมาเสิร์ฟแล้ว กรุณาหยิบอาหารด้วยนะคะ
โอ้ค่ะ ไหนมากินไม้หนึ่งดิ น้องการสนใจไหม
นี่คือถุงขยะนะคะลูกค้า
หมูขยะนะพี่บอส
อยู่ด้านล่างจะเป็นผ้ากันเปื้อนแล้วก็เช็ดชู่ ลูกค้าสามารถดึงอันนี้ได้เลย
อาหารของคุณมา
อันนี้คือดึงออกมานะคะ
ทิชชู่อยู่ข้างล่างนะ
อาหารด้วยนะคะ
เนื้อดึงออกมาได้
ว้าว อร่อยน้องการ ชนชนชน
อืม
อร่อย
อืม
แรงแรงแรง
โอ้โห
ชุ่มฉ่ำ
อืม
อุปกรณ์อยู่ข้างในเดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนนะ
แล้วนะ
เอาเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เอาหยิบให้หน่อยขอบคุณครับ
คุณเมย์ตักกระเทียมออกหมดแล้ว นะฟองเต้าหู้เอาไหม
เอา
ฟองเต้าหู้
นี้ด้วยเอานี้เริ่มแล้ว
เอามาหยิบมาหยิบมาหยิบมา
ผักกาดไหมผักกาดไหม
เอาละเริ่มละเริ่มละเริ่มคว้าแล้วครับ
ผักกาดพี่การ
ประกาศมา
บอสหนึ่ง
เอามาด้วยเอามาด้วยมา
หมูบะชอบพี่บอสเอาไหมหมูบะชอบ
หมูบะมา
เอา
เริ่มมาแล้วหมูบะหมูบะอ่ะ
เริ่มละเริ่มละเริ่มละ
โอ้เริ่มเยอะแล้วอันนี้อะไรเนี่ยตีนเป็ดตุ๋น
ต้นอ่อนทานตะวันกินเป็ดตุ๋นกินไม่เป็นอ่ะ
กินไม่เป็น
อันนี้น่าจะอร่อย ใส่เลยเนาะ
อันนี้ปูอัดปูอัดเอามาเอามาปูอัดปูอัด
ไม่เฉยๆปูอัดอามาเดี๋ยว
ฉันจะกินเองอุ้ย
อุ้ยระวังเดี๋ยวหยิบเองเดี๋ยวหยิบเอง มันเลื่อนมันเลื่อน
ไม่ได้ปิดไง
เอ็นแก้ววัวตุ๋นน้องการกินเปล่า
อันนี้ไม่ได้สีน้ำตาลไม่ได้
อ๋อเราไม่ได้ใช่ไหมอ่าโอเค
เราต้องเป็นเหลืองกับแดง
เราได้แต่เหลืองกับแดง
โอ้โห มา
เอาผักชี เนื้ออะไรเนี่ย
เส้นปลาเออเอากินดิเส้นปลาต้องกินดิ
เส้นปลาเอาไหม
อันนี้อะไรอ่ะเส้นมันเออเส้นมันอร่อย เริ่มเยอะแล้วนะ มันเยอะแล้วนะ
อย่าปลาตั้งโกปลาตั้งโกปลาตั้งโก
เอาปะล่ะเออ
ปลาตั้งโกหน่อยเอา
ลิ้นวัวเรากินไม่ได้ เนี่ยเส้นมัน
ทำสะดวกเลยนะพี่เนาะ หยิบง่ายดี
อันนี้เกี๊ยวกุ้งเหรอ
คนเดียวได้เดี๋ยวกุ้งเราเอาไม่ได้พี่
เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยว โอ้โหลืมไป
อาหารของคุณมาเสิร์ฟแล้ว
คนละสีใช่ไหม
อ่า
กรุณาหยิบอาหารด้วยนะคะ
เราได้แค่สองสี
ปลาหมึกบ้างไข่นกกระทา
เอาไข่นกกระทาอยู่ไหนอ่ะ อยากกินอ่ะ
ไข่นกกระทา
โอเคค่ะ
ไข่นกกระทาสีอะไรอ่ะ
ได้กินได้
ไข่นกกระทา เนี่ยตอนนี้เอาไว้ตัวเอง
ชิมน้ำพี่เมย์หน่อย
เอาไหมเอาไหม
เอาชิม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 
อะไรนะของพี่ตรงไหนนะโกดัง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อะไรล่ะ
เห็ดหูหนูขาวอ่ะ
เห็ดเมย์ไม่เอาพี่เอาไหมล่ะ
เอามากันแหละ
เมย์เอาเต้าหู้ปลาชีส
เออ
สามค่ะ ปลากระพงขาวไม่ได้ไข่ไข่ไข่
ยังไงไข่ไข่ไข่ โอ้ตีนไก่มาแล้วอะไรก็ไม่รู้
อ้าว เริ่มเหนื่อยแล้วนะ
เริ่มเลยแล้วจ้ะเราได้เวลา
อันนี้ชีส
ดอกไม้จีนแห้ง
แม่มาคุณเอาไหมพี่
พี่ไม่เอาจ้ะ
เอาไหมเนี่ยเห็ดเนี่ยเห็ดเนี่ยเอาไหม
เอา
เอาไหม มีสองอันเอาไหม
วางเลย เอาอันเดียวก็พออันเดียวก็พอ
อันนี้แผ่นเต้าหู้ปลาเอาไหมเนี่ยแผ่นเต้าหู้ปลา
เอามาเอามาเอามา
โอ้โห จะไม่ทัน
เริ่มละเริ่มละ
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอก่อนพอก่อน
อ่ะกินก่อนกินก่อน
เริ่มเยอะละเริ่มเยอะเริ่มเยอะละเดี๋ยวกินเดี๋ยวเริ่มกินก่อนกินก่อนกินก่อนแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
กินก่อนกินก่อน ยังไงนะ อันนี้นะปื๊ด ทำของใครของมันเนาะ
ไก่ของมัน คว้าอะไรมารับผิดชอบด้วยนะ
จะแบ่งนี่ก็ได้นะหมี่
น้ำซุปเราก็กำลังปุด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 เลย
มีน่าจะยังเพราะว่าเดี๋ยวตักกำลัง
น่ากินไหมน่ากินไหม
พี่กินแต่ปลา สามชั้นนะคะเอาลงเลยค่ะพี่บอ
อันนี้สามชั้นใช่ไหม
น้องการเอาอันสีแดงให้พี่หน่อย
ลงอย่างนี้เลยนะ
สีแดงได้จ้ะ
เออได้ไหม เป็นวายมาก
ลงหมดเลยนะ
<laughs> thank you จ้ะ
ลงหมดทีเดียวเลยไหม
ลงหมดเลยเออนั่นแหละปรึดเลย เออ อันนี้เนื้อออสเตรเลีย เนื้อออสเตรเลียนี่ เออลงเลยอย่าเลยรอช้า
เอาคอนเทนต์เราทำบ้างอ่ะ
<laughs>
ถ่ายบ้าง
ปืดปาดปืดใส่เลยเออนั่นแหละ โอเค โอ้ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
เผื่อลูกค้าทานแล้วชิมไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วจริง
นี่นะน้ำซุปก็ดีนะน้ำซุปดีมากเลยอุ้ยเบาไฟยังไงอ่ะ
เนี่ยค่ะกดเนี่ย
กดอันนี้เบาใช่ไหม
ซ้าย
อ่ะเบาไฟแค่นี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเรากินกันนะคะ
เลยเหรอ
โอเค
เมื่อกี้กินอะไรไปทำไมไม่บอกกันบ้าง
อันนี้
อันนี้โอเค
เอาหมูเลย
เนื้อ
พี่
ใช่ไหม
แบบดีมาก
บอสแล้วพี่บอสมีแล้วนั่นแหละพี่บอสกินสักคำหนึ่งก่อนเร็ว
เดี๋ยวก่อนนะ
เนื้อมันหอม
เร็วคุณเมย์จะได้กินบ้าง พี่บอสช้าคุณเมย์ก็อดกินนะคะ
เนื้อหอม
ดูเล็งละเมียดอีกบอกให้เร็ว
เร็วยังไง จะรีบไปไหนกัน
จะรีบกินไงฉันก็หิวนะ เธอมาถ่ายเองไหม
เอ้า ยังไม่ได้ลิ้มรสอะไรเลยบอกให้แล้วละ
กินไปเถอะกินไปเถอะเพื่อนๆรอดูอยู่ว่าจะกินยังไง ไข่ไก่กินไข่ไก่ให้พี่อันนึงดิ
เดี๋ยว
thank you จ้าเมื่อกี้พี่ไม่มีไข่
มาลองมาดิ
อุ้ยชานมมะลิหอมมาก
เอายัง
กินของพี่ไหม
เอาแล้วนะ
ลองไหม
ชานมมะลิหอมมาก อันนี้ชานมกุหลาบ
ไง
อุ้ย หอมมากเหมือนกัน
อร่อย
อร่อยเลยใช่ไหมผ่านนะอ่ะน้องการเอาใหม่ดิชานมมะลิเอาใหม่ดิมันเป็น
อ่า
อันนี้ชานมมะลิใช่ไหม
ยังไงหอมมากเลยใช่ไหม หอมชื่นใจเลยใช่ไหม
หอมมากกลิ่นมะลิแบบ ขึ้นมา
ขึ้นถึงตาเลยว่างั้น
แล้วก็ไม่หวานมากไม่หวานมาก
โอเคอาชากุหลาบ
นี่ชากุหลาบ
อันนี้ได้แค่หนึ่งแก้วนะ
อืม
เป็นไง
หอมกุหลาบ
หอมกุหลาบอีก
ดีมากแต่ไม่หวานมาก
ดีมากไม่หวานมากกินได้เรื่อยๆกินได้เรื่อยๆโอเคค่ะ
อืม
คุ้มอยู่นะ
คุ้มนะ
คุ้มอยู่นะ
398นะคุ้มอยู่นะโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเรากินกันก่อนน
อ่า
ใส่มาเพิ่มหนึ่ง
ะ อุ้ยโอเคอ่ะลอง
ก็เอาใส่อย่างนี้แล้วก็
เหรอแล้วก็สวบเลยค่ะเอาไหมอยากลองมั้ยคนละอันไหม
ใช่ เอาคนละอันก็ได้เอา
แล้วก็โกก็ใส่เออจุ่มๆมันก็นุ่มๆนุ่มๆลงไป
คนละอันนะคนละอันนะ
คือแข็งวะ
มือเลย นี่อ่ะพี่บอสคนละอัน นี่ไม่ลองไม่รู้ค่ะปลาต้องโก
ไม่เมื่อกี้อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ปลาต้องโกชาบูอะไรอ่ะ
หมูสับ
หมู
อร่อยใช่
พี่กินยัง
สามชาไอหมู
ไหมเออเนี่ย
หมูสับ
บะช่อหมูบะช่อ
ไอหมูบะช่อเนี่ยที่ใส่เข้าไปในนี้ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
เอออร่อย อร่อยมากพี่เออืม
อร่อยใช่ไหม
อันนี้ปลานะคะมันเป็นสีนี้เพราะว่ามันเป็นพะโล้ของเราอะนะ น้ำจิ้มเราเป็นพะโล้ของพี่บอสเป็นน้ำจิ้มกระดูกหม
น้ำจิ้มกระดูกหมู
ู
แล้วแต่กินไปกินมากับน้ำจิ้มเขาก็เข้ากันดีนะ
น้ำจิ้มเขาฮะ
น้ำจิ้มจีนๆ แล้วผสมกับที่เขาผสมอันนี้มาให้ด้วยเนี่ย
อร่อย มัน
พอดี
น้ำจิ้มมันจะมันอันนี้เขาทำให้นะคะ
ได้เป็นถั่วมัน
เราสามารถทำเองได้นะ
เอามาผสมกับไอ้ที่เขาเอามาให้อันหลังเนี่ย
มีเนื้อปลาช่อลองไหม
เอาเดี๋ยวดิ
ที่หมูถ้าอันนี้เนื้อ
ทันไหมทันไหม <laughs>
อ่าเพราะเมื่อกี้หมูยังอร่อยเลย
นี่ เนื้อบะช่อเมื่อกี้หมูบะช่ออร่อยมากนะไม่ได้บอกนะน้องการบอก
อืม อร่อย
ร้านถ้าเผ็ดไม่ไหวกันก็มาเอาน้ำซุปที่ได้นะเอาชามอีกอันมาใส่นะ
ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ด
ได้ฮะ ลองชิมหน่อยดิ
อืม
ไงได้อยู่เนาะ
ร้านโตเลย
มันก็โอเคนะ
เอาให้นานหน่อย
น้ำซุปอร่อยนะลองกินดิ
อันนี้หม่าล่าแต่ไม่หม่าล่าเลยแต่เป็นพะโล้
นะหมาล่า
อืม
พะโล้หม่าล่าแต่หม่าล่าไม่ได้เผ็ดมาก โอ้โหของพี่บอสอร่อยมาก
เห็นไหมนัวเลยน้องการลองเลย
ของพี่บอสโคตรอร่อย
อะไรพี่
อันนี้ใส่น้ำจิ้มแล้ว
อะไรอ่ะ
ลองดู
เอาบังคับกินนะกินไปเออ
อืม
เห็นไหม
นะ
ไอ้
ใส่น้ำจิ้มนี่ไง
กระดูกข้างหน้าต้องสั่งอันนั้น
ใส่น้ำจิ้มอันนี้ไง
ข้างหน้าสั่งน้ำซุปนั้น
ได้ อันเนี้ยแล้วก็น้ำจิ้มสองอันนี้ผสมกัน
เออ
อืม
เข้าเลย
เลยนะอันนี้ปลาโกนะคะปลาโกปลาโก
เข้าเลยอ่ะ กินจนจะหมดถ้วยแล้วกินดูว่าเข้าไม่เข้าอ่ะ
อืมอืมเออ อ่ะอร่อยเฉยเลยป่ะ
ใช่อร่อยเฉย
อร่อยนะ
ปลาโกอ่ะพี่บอสอร่อย
อืม
อร่อยเฉยเลยอ่ะอืม อืม
ปลาโกเหรอ
อืม ลองดิเธอ
เนี่ย
อันนี้เหมือนอะไรนะไก่
หมูสามชั้นเอ้ยหมูอะไรนะไก่ทอดแต่กรอบ
ไก่ทอเหรอ ชิ้นมันบางดีนะ
มันจะร้อนไหม
ต้องใช้เครื่องอ่ะ
ปลาโกจะร้อนไหม
ร้อนนิดนึงแต่ว่าได้อยู่ไม่ได้ร้อนมาก
กินได้เลยใช่ไหม
อืม
ดูดิ
อืม
อืม
อร่อย
อืมอร่อยเลยปลาโก
ปลาเส้นนะคะ เดี๋ยวจะลองเป็นน้ำจิ้มไอ้นี่ดูน้ำจิ้มอะไรนะ สุกี้
อ่า
น้ำจิ้มสุกี้ก็มีนะเพื่อน
ก็คือพันท้ายบ้านเราแหละ
อืม
อืม เรามาตัดเลี่ยนนะคนไทย
น้ำจิ้มสุกี้ ตัดเลี่ยน อืม คำท้ายเลยอ่ะ
เอาน้ำอะไรพี่ตักให้
อืมคำท้ายเลยโค้กค่ะขอบคุณนะคะ
โค้กเป๊ปซี่
เอาน้ำอร่อยพี่บอสลองเลย
ปัตเต้นะบางที
เดี๋ยวให้ พี่บอสลองให้กล้องดูหน่อยอะไรมะนาวนะ
โซดามะนาว
เป็นไงพี่บอสลองกินดิกินแล้วทำหน้าให้กล้องดูว่ามันเป็นยังไง
กินละ อือหือ
เป็นไง
สดชื่นเปรี้ยวจี๊ดลองดู
ซื่นเลยฮะ
ตื่นเลยอ่ะลองกินดู
โคค่ะขอบคุณมากค่ะอุ้ยถือไหวเห
โค้กเหมือนกันนะ
อ่า
รอ อืม
อืมตื่นเลยบอกนะ
เฮ้ยมันหอมอ่ะ
สดชื่นเลยนะ
มันหอมอะไรไม่รู้ว่าเหมือน สละเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนกินแบบ
กินแบบลูกอมลูกอมหอมๆอ่ะ
เหมือนกินลูกอมอ่ะเหมือนกินขนมเด็กอ่ะหอมมากเลยอืมหอมมากเลยเนี่ยข้างล่างเนี่ยคืออะไรไม่รู้อ่ะหอมผ่านบอสเอาไว้ข้างบน
เออ มันลูกอมหอมๆอ่ะ อร่อยอ่ะ
โอเค กินต่อ เขาจะเป็นหม้อแบบหม้อใครหม้อมันนะเพื่อนๆดีมากเลย
เออ
อืมอันนี้เราปิดได้ไหม
มันมีลดลงจนเป็นศูนย์อ่ะ
มันปิดได้ไหมอ่ะ ปิดไม่ได้เนาะ
แล้วจ้ะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะโอ้ยน้องการเสิร์ฟเก่งมาก
เรื่องเงินย่อยค่ะเรื่องเงินย่อย
อันนี้โค้กพี่บอสนะ โอเคนี่รู้แล้วเขาแยกอันนี้นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
อืม
เขาแยกสีนะอย่างของเราซื้อ398ใช่ไหมก็จะได้
สองสี
สี น้ำตาลไม่ได้ถ้าหยิบมันจะร้อง
มันไม่ร้อง
อ่ะมันไม่ร้องว่ะเอ้าเมื่อกี้มันร้อง
แต่มันไม่ใช่
เมื่อกี้มันร้องอยู่นะของเราได้แต่สีเหลืองเนาะกับสีแดงเหลืองกับแดงนะคะเราได้เหลืองกับแดงถ้าเราไปหยิบอันอื่นน่ะมันต้องร้องดิวะ
ไม่ร้อง เหลืองกับสีแดง ไม่ร้อง
เมื่อกี้มันร้องนะสงสัยไม่ผิดปะวะโอเคนะ
เป็นที่ระบบ
อ่ะ อู้อันนี้พะโล้นะคะอันนี้ตัวดังของเขาโอ้ดูน้ำซุปพี่บอสดิเพราะกินไปครึ่งหม้อ
โอ้
ครึ่งหม้อแล้วอ่ะ
โอเค
กินไปสามถ้วย
ไปได้อะไรมาคะพี่บอสพี่บอสไปของหวานแล้วเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
มันโถ
มันโถแล้วก็ใส่นม
มันโถใส่นม
อือหือ
อืม
ไง แป้งเปิ้งอะไรที่เขาดีเลยนะร้านนี้ใช้ได้อยู่นะ
ก็ได้เดี๋ยวเราจิ้มนมไป
โอ้โหอีกชิ้นหนึ่งกินให้ไหมเผื่ออยากกินอย่างอื่น ถังฮูลูอีกไหมไปเอาดิ เอาถังฮูลูอีก <laughs> โอเค
กล้องอะไรมันชัดจังเลยชอบจริงนะเนี่ย
ไปได้อะไรมาครับพี่บอส
มาอีกสามไม้
ไหนไหนเอามาใกล้ๆดิจะถ่ายไม่เอาไว้กับหน้าจะถ่ายไม่ใช่ไว้ข้างๆหน้าอย่างนี้จะถ่ายรูปให้มองกล้อง โอเคอ่ะกินเลย ของชอบอยู่แล้ว สดชื่นใช่ไหม
หวานชื่นใจอ่ะ
กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ <laughs> อันนี้องุ่นนะถ้าเป็นสตรอเบอรี่นะกินเยอะกว่านี้อีก
อร่อยเลยอ่ะหวานน้ำตาล
มันชัดมันคมมาก
คมนะเอ๊ะเรากินกี่ชั่วโมงนะเราลืมถามเขาเลยเนาะ
อ่าในใบเสร็จได้
2 ชั่วโมงปะ
เนี่ย
อ๋อโอ้ยเหลือเลยเหลืออีกครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งหรือเปล่าชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ เป็นไงบ้านนี้โอ้โห
แน่นนะ
โอ้แน่นแล้วน้ำยังเดือดปุดๆอยู่เลยนะ <laughs> ชอบจัด โอเค
<laughs> ชอบจัด
ชอบมาก
เบาได้เบาไม่เบาเลย
ไม่เบาไม่เบา โอเคตอนนี้ก็อิ่มมากแล
โอ้เคครับก็อร่อยในราคาที่โอเคนะ
ว พี่บอส ซัดไปเยอะมากถังหูลู่ประมาณ 4-5 ไม้
กินไปสี่หม้อ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมหม้อนี้ฮะหม้อนี้4
เออ
หม้อนะคะก็เท่าที่เห็นนี่คือชุดที่2นะมันมี4ชุดนะคะที่ 2ก็คือ398รวมน้ำแล้ว 398รวมน้ำแล้วนะคะก็คุ้มอยู่นะคะร้านอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิ
เออ ใช่ น้ำซุปรสเด็ดสุดนะ
นะ
น้ำซุปหางวัว
กระดูกวัวนะคะโอเค
กระดูกวัว ซุปเด็ดสุดเลยลองดู
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
โอเคครับแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะ